สวัสดีค่ะ คลิปวันนี้เรามีนัดกับลูกชายจะไปทำสตรอเบอรี่เคลือบช็อกโกแลตกันนะคะ ก็ไม่เคยทำเหมือนกันค่ะ ครั้งแรก วันนี้เราก็เลยเตรียมอุปกรณ์ สิ่งที่เราจะต้องซื้อก็คือช็อกโกแลตสตรอเบอรี่เดี๋ยวเราจะไปห้างนะคะ แล้วก็ซื้อเสร็จเราก็จะแวะไปที่คอนโดลูกเลย แล้วเราก็จะทำน้องออกมาแล้วมาดูกันนะคะ ว่าน้องออกมาแล้วจะหน้าตาสวยไหม เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าจะทำน้องออกมาได้ไหมสำหรับ My Style วันนี้ค่ะ ก่อนอื่นเราต้องไปห้างก่อน โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเจอกัน
I'm lonely this winter. I'm fulfilling the wish of the loving being. I don't know that would hold for me.
ได้สตรอเบอรี่ลูกใหญ่เลย โอ้ยอยากได้ อยากได้หมดเลย อยากได้หมดเลย ต่อไปช็อกโกแลต อันนี้ white choc เอา white choc ถุงหนึ่ง dark choc ถุงหนึ่ง อันนี้มีหลายแบบ เอาอันนี้ดีกว่า ถึงคอนโดแล้วค่ะ ใหญ่ไหม
ใหญ่เกิน โอเคเนาะ ต้องควรสักพักหนึ่ง
แต่เยอะไหมมันสีจัดเลย
น่ารักดี
แม่ทำเจ๊งไปอันนึง ขอช็อกโกแลตเหรอ
ไวท์ช็อกครับ
เราก็ต้องเวฟอีกอะดิ
ไม่ต้องเดี๋ยวเผื่อได้เลย ไม่ โอเคผม
ถูแป๊ดเลย
ไม่เป็นไร โอเคป่ะใช่ป่ะห้องเริ่มดีขึ้นใช่ไหม
ก็จนทำแล้วมันก็ดี
เฮ้ยอันเนี้ยตรงนี้โอเคอยู่
จนทำแล้วมันก็ดีขึ้นนะ
ไม่แต่ <laughs> มันต้องสะอาดสิแม่
<laughs> อย่าเปลี่ยนไม้ได้
หรอ ก็พอเสร็จต้องเอาไปแช่ป่ะ
เสร็จแล้วก็ต้องแช่หัวทิ่ม
ทำไม มันของแม่
มันยังเป็นแบบ
คำมันอร่อยเนี่ย
นึกว่าง่ายไม่ง่ายเลยอะไม่ง่ายเลยอะ
เออนี่พอโอเค นี่มันติดอะไรวะ
เดี๋ยวมันเป็นรูนะลูก
มันติดอะไรวะ สีดำไหม
คนเองไหมหรือว่ามันต้องละลายอีกวะลูก
ไม่ต้องเนาะ
ดูดิ
มันกินได้ไม่เกี่ยวไม่ชื่อมันกินได้
เฮ้ยมันต้องใส่ท็อปปิ้งเลยป่ะ
ใช่ใช่ใช่เครื่องดื่มอะไร
แม่ก็ ไม่รู้เลยเอาอะไรดีอ่ะเอาสีชมพูขับ
ไม่รู้ใส่มั่วไปเลย
มีหลาย แบบเฮ้ยเอาสีสีดีกว่ามันมีหลายแบบ
ฉากดำๆสีดำๆทำให้ฉันคิดถึงใครพอในใจอยู่ในใจ ยังจดจำทุกเรื่องราว โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหเฮ้ยหมดแล้ว โอ้เห็นความหวังอยู่ นี่ตัวอะไรไหม โอเคเนี่ย
มันตัวอะไรแต่มันน่ารักดีนะ เอาหัวใจสีขาวเป็นปากดิ
เอานี้แล้วกัน มีเป็นหนวดแทน
เอาเข้าตู้เย็นก่อนดูไหม
ควรเข้าหน่อยไหม
พอแล้วแค่ จะไปต่อหรือพอแค่นี้
この日々が
เสร็จแล้วค่ะ ถึงบ้านแล้ว แล้ววันนี้เราก็ทำสำเร็จนะคะ แม้จะทุลักทุเลนิดนึงกับสตรอเบอรี่ช็อกโกแลต แล้วก็มีองุ่นเคลือบช็อกโกแลตด้วย ก็ดีนะคะ ชอบที่จะทำอะไรกันกับลูกบ่อยๆเหมือนกัน แต่ว่าก็ต้องมีเวลากันทั้งลูกแล้วก็เราด้วย ก็เอาไว้คลิปต่อไปมีโอกาสก็จะชวนลูกมาทำอะไรกันอีก คลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย